ถ้าท่านไปจังหวัดน่านและมีโอกาสไปไหว้เสาหลักเมืองภายในวัดมิ่งเมืองนะครับ การเข้าไหว้ในแต่ละทิศก็จะมีมงคลที่แตกต่างกัน วันนี้มีข้อมูลให้ครับ เสาหลักเมืองน่านตั้งอยู่ในบริเวณวัดมิ่งเมืองหรือว่าวัดเงินแห่งเมืองน่านนั่นเองนะครับ เนื่องจากเสาหลักเมืองเนี่ยเป็นไม้ที่แกะสลัก เป็นพรหมสีหน้านะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ในศาลาจตุรมุขซึ่งเข้าได้สี่ทิศ นะครับ ดังนั้นการเข้าไปไหว้เสาหลักเมืองในแต่ละทิศเนี่ย ก็จะส่งผลต่อชีวิตของท่านที่แตกต่างกัน แตกต่างกันอย่างไรก็ติดตามนะครับ ท่านที่เข้าไปไหว้ทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือเนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวระ เป็นผู้ปกครองนะครับ ถือว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์ทั้งปวงนะครับ ท่านมีพระเมตตานะครับ ดังนั้นท่านที่ไหว้ทางด้านทิศนี้เนี่ย จะเป็นผู้ที่มีอำนาจ มีบารมี มีความมั่นคง ความกล้าแข็ง ความเข้มแข็ง เป็นที่เคารพเกรงขามของคนทั่วไปนะครับ ท่านที่เข้าไปไหว้ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกมีท่านท้าว ทัตตรัฐะเป็นผู้ปกครองนะครับ ถือว่าท่านเป็น เทพเจ้าแห่งเทวดาและคนธรรพ์ทั้งปวงนะครับ ซึ่ง ท่านมีพระกรุณานะครับ ดังนั้น คนที่ไปไหว้ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักที่ปรารถนาชื่นชอบทั้งของคนและเทวดาเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่เข้าไปไหว้ทางด้านทิศใต้นะครับ ทางด้านทิศใต้ก็จะมีท้าววิรุฬหกะ หรือท้าววิรุฬหกเป็นผู้ปกครอง ท่านท่านท้าววิรุฬหกะเนี่ยนะครับ ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์และครุฑทั้งปวงนะครับ ท่านมีพระมุทิตาครับ ดังนั้น ท่านที่ไปไหว้ก็จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย มี อุดมไปด้วยทรัพย์สมบัติและชื่อเสียงเกียรติยศ รวมทั้งบริวารด้วยนะครับ ท่านที่เข้าไปไหว้ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกก็จะมีท้าววิรูปักษ์นะครับ เป็นผู้ปกครองนะครับ ถือว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่ง นาคและเทวดาทั้งปวงนะครับ ท่านทรงมีพระอุเบกขานะครับ ซึ่ง บุคคลที่เข้าไปไหว้ทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ ได้รับความสงบร่มเย็น อยู่เย็นเป็นสุข มีสันติ ภราดรภาพ และเป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทั่วไปนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของการเข้าไปไหว้ เสาหลักเมืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลของผู้ไหว้ มีโอกาสมาเที่ยวน่านนะครับ น่านเมืองเก่าที่มีชีวิต สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ